สวัสดีครับ อ่ามือนี้นะครับ อีสานบ้านจานซิตี้นะครับ อ่าสิมาล่องเรือตกปลากด อีกรอบหนึ่งนะครับ ล่องเรือตกปลากดแม่น้ำมูลครับมาครับเชียนไงครับอ่า
มื้อนี้เป็นพลขับครับ เป็นคนขับเรือให้เพิ่นมื้อนี้ พาเพิ่นออกไปตกปลากด น้ำก็หลาย มีหม่องไหลแห้งไหลค่อย
ครับ
มื้อนี้ออกไปลุยครับมื้อนี้
เซียนตกปลากดนะครับเซียนใหญ่
เรียบร้อยมื้อนี้ได้แท้แน่นอนครับ
เซียนนุชนะครับตกปลากด เซียนตกปลากดลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ
ลูกผู้ชายตัวจริงลำน้ำมูล
ติดตามผลงานนะครับอีสาน
ลูกแม่มูล
บ้านจานซิตี้นะครับ
ลูกน้ำมูลออกลุยแล้วครับมื้อนี้ จากปีกายมีคนเบิ่งน้อยๆปีนี้อาจสิมีคนเบิ่งหลาย เบิ่งให้ได้เด้อกันพ่อก็กดไลค์นะเออกดไลค์เว้าผิด <laughs> กดไลค์กดไลค์ว่ามันกดไลค์เด้
เออฝากขุดหัวจิงไข่นะครับ <laughs>
ปักไว้เพราะฝนบ่ตก
กดไลค์กับหัวจิงไข่ให้เนี่ย ติดตามผลงานนะครับ
บรรยากาศนั่งเรือตกปลาครับ
บรรยากาศ รอบๆฟังแม่น้ำมูลนะครับ จะเห็นว่าน้ำน้ำนี่ลดหลายเนาะน้ำลดอ่ะ เป็นห้อยกันลงมาเลยน้ำลด ก็มี สะดุ้งเนาะเขาเอิ้นสะดุ้งเนาะมาเลยเนาะ อ่าสะดุ้ง บ่ได้ยกดอกครับ บ่ได้เอาสะดุ้งลง
ไปแล้วจานนง จานนงรับสีใด
นี่ดิ อันนี้ครับ เรือของเซียนนงครับเดี๋ยวจะลักเอานะครับเรือคำลำนี่เราจะมาลักเอานี่ ลำจอดดำๆนี่ <laughs> เรือเซียนนง โอ้ครับ มีหาดทรายพร้อมอย่างสวยงาม โอ้มันได้ปลาเต็มถุงเลย มันให้จังเอาน่ะปลาน่ะนะ พูดนะ อันนี้ อันนี้ยังก็
นี่ท่าเกียบ
ท่าเกียบครับท่าเกียบ บรรยากาศของท่าเกียบครับที่เคยมาตกปลากดนะครับท่าเกียบ รถโอ้น้ำรถแห้งครับ นี่ ท่าเกียบเขาเรียกว่าท่าเกียบ ตรงเคยที่ตรงมาตกปลากดนะครับยามคืนโอ้ร่องรอยของการตกปลากด เป็นไง <laughs> ร่องรอยของ
เสียน
เสียน เอ่อบ้านแพ้
ร้อยเสียน
บ้านเบาน้อยดีเนาะ
แมน
บ่แม่นแพ้บ้านแพ้บ้านเบาน้อยครับบ้านเบาน้อย เสียนของบ้านเบาน้อยครับ อันนี้เป็น ไม้ ไม้ยังก้อนนี่เหรอ
ขอนปู
อ๋อไม้ขอนปูครับไม้ขอนปู โอ้ยพังเบิดเหล่าดาบเอ้ยไม้เจ้า ไม้ขอนปูไม้ขอนปู ดินพังลงเบิดแล้วครับ ไม้ขอนปู อ่าน้ำแห้งลงแห้งดินกับพังครับตะลิงพังพังเบิดเลย ตอน น้ำมาก็เซาะตะลิงนะครับ พอตะลิง ต้นไม้ก็พังลงเบิดเลย ครั้งหนึ่งเคยมาว่านแหอยู่เนี่ยครับ มาว่านปลาขาวเนี่ยมาว่านปลาขาวเราเอาไปปิ้งอยู่เนี่ย <laughs> มากับสร้างนง พากันได้มาปิ้งอยู่นี่แล้วเนี่ย
โอ้หมองนี้มันจะนั่งดีเนี่ย
ว้าย นี่ครับดินดินมันพังลงครับ
กินจนวนอยู่
เออดินพังลงเหรอ ครับตอนนี้ มาถึงหมายแล้วครับ ลงโค้งไปแล้วละ กำลังแต่งเบ็ดกันนะครับ มาถึงหมายแล้ว เนี่ยตรงนี้นะครับน้ำไหลอย่างดีอย่างงามเลย
น้ำรุนแรงมาก
อันนี้เอานี่นี่นี่เสียนไงเพิ่น
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้
กลับมาตกปลากันจังสิ
เอาอันอยุ่หนวดตรงนี้นะ
อันนี้
หนวด ว่ามันบ่ทันได้เฒ่าจังไดก็หนวดขาวแล้ว
โอ้หนวดจังไหนเป็นสายนี่หนวดนี่
เตี้ยโอ้มันเฒ่าแล้ว
หนวด
เจอหน้ากันบัดนี้เฒ่าเลย
หนวดหมานเนาะว่าหนวดหมาหรือหนวดหมาน
อืม
หมานตลอดครับ
อืม
อย่าสะกดผิดเด้อพ่อใหญ่โหน่งเจ้าสะกดผิดเจ้าหนาว
<laughs> มื้อนี้มากับเซียนใหญ่เพิ่นนะครับอ่า
อยาก อยากเจอแต่พ่อใหญ่โหน่งนะ
จาน จานนุชนะครับ พอได้ลอยเด้อมื้อนี้มาอีหลี บ่มีการลอยครับมาให้เห็นเห็นจะๆนี่ละ
ตั้งท่าสวนกันเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้ลงจักเทื่อ
ครับวันนี้ลงลงเรือกัน ตกปลากดนะครับอ่ากำลังดี ท่านได้ ลงเหยื่อกันหรอกครับหัวตะ ลงอ้อย นะครับ ติดตามผลงานนะครับ อีสานบ้านจานซิตี้นะครับ อ้าว ตอนนี้ครับเปลี่ยนหมายนะครับเมื่อกี้หมายเมื่อกี้บ่กินนะครับ
หกมันหก
หมายเมื่อกี้
หก
แดดร้อน เลยเปลี่ยนมาหม่องไม้นะครับ เปลี่ยนมาหมายที่สองครับเมื่อกี้ได้ ปลาสองตัว <laughs> มือละตัวสองตัว หมายไม้ครับ เสียนเพิ่น โอ้ยน้ำไหลอย่างดีครับหมายนี่ คาดว่าสิมีโตครับคาดว่ามีโตแน่นอน หมายงามหมายสวย
เตรียมได้สูงมาเด้อ
อืม นี่นะครับ
ตกได้ ปลาของ เตรียมได้สูงมาซึกปลาของ
ครับ นี่ดาบสมชายเราเป็น ผู้กำกับลูกระเบิด <laughs>
มือเงีย
มืออ้อยครับมืออ้อย สุดเทียสิเป็นจานุชเนาะ <laughs> นี่จานุช เป็นมือพลขับครับ
เป็นกัปตันเหรอ
เป็นกัปตันแล้ว
เลื่อนตำแหน่งครับ
เงิน ตำแหน่ง
สูงขึ้น
เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นบ่ได้เป็นคนถือเงียดอก
อ้าว
บ่ได้เป็นคน
ทางใดกัปตัน
จับเงียคือเพิ่นบัดนี้เพิ่นเลื่อนตำแหน่งให้เป็นกัปตันครับมื้อนี้
เออ
อันแม่นอันนี้ก็คนขับรถก็เป็นสารถีเพิ่นว่า
<laughs> เอาครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับ ตกปลาก่อนดีครับ ไม่บ่หูแล้ว
เบิ่งเบิ่งปลายเบ็ดครับ
โอ้โหตัวปลาก่อนมึงปลาก่อน
ปัวปัวตัวปลา
นั่น นี่ครับนี่
นี่ปลาเอามาปลดที่ละเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวหลุด
อ้าวปั๊บ
โอ้ยพญวุฒิเจ้าคือหน้าดำแต่เจ้าสิตะปวดหลาย
one two three สิตปรากฏครับ ซื้อครีมมาแต่บ่ทันได้ทาจักเทีย
ซื้อครีมก็ซื้อที่ครีมเขมรเนาะ
ที่หลังเงินอยากขาวครีมล็อกเด้อ
นั่นโอเค
ไปมันสิขาด
อืมว้าวปลาครับปลาโอ้ย ไม
ได้สวยค่รับ ของแท้เลยครับนี่มามาของแท้ครับมาของแท้
เดี๋ยวหันมาหน่อยจับหน่อยโอ้ชื่นชมชื่นชมหน่อยเออ
มันมันมันไว้โดนบ่ได้มันสิหลุด
เสียนเขาขับเสียนเสียน
มันสิหลุด
อืม
ไว้โดนสิหลุดครับ
เซียนพ่อแม่
แม่เอื้อนอิหยังออดออดแอดแอดดาบออดพะนะว่า
บ่มา
เงินพ่อใหญ่ออด
เมียบ่มา
เอ้เป็นยังไงดึงตึงมือวะเอามาโชว์หน่อยนานๆ
โอ้ยสุดยอดเลยครับมีแต่รุ่นนี้ครับในถัง
เออ
รุ่นนี้ครับในถัง
ยกยกโชว์ยกโชว์
บ่ อันเจียวไอ้เบิ้งดูดูคือที่ว่าตัวเดียวตัวเก่า
นี่นะนี่นะ ใกล้ๆนะ
ดูดูว่าสิว่าตัวเก่า
คนกับหนาปลาอันไหนคนกับปลาอันไหนไง ปลาคนกับหนาปลา
ปลาใหญ่กว่าคน
จังสี่แม่
จังสี่จังสี่
จังสี่แม่ พูดอ่ะโอ้ย
จนได้
เนี่ยปลาใหญ่
เอาเอาเอา
กดเหลือง
เอาอีกมาอีกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ได้บ่
ครับขึ้นมาบ้านแล้วครับ ผลงานมือนี้นะครับ ตัวอากเลย แหวตัวไงเลย ว่ามันขวดโคก ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะ ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ ครับโดยมากก็ที่เป็นปลาย้อนไงนั่นแหละครับ <laughs> ได้ไม้ปลาย้อนไง ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อีสานบ้านจานซิตี้ครับ สวัสดีครับ